หนึ่งสองสามเอาเลยครับพี่นาราไงบ้างครับวันนี้กับการออดิชั่น The Face Thailand Season หก
อ่า เออ
คือตอนนี้สนุกมากแล้วรู้สึกว่าเราชอบนะ หลายคนถามว่าทำไมนารามาทำไมเราบอกว่าเราเนี่ยชอบรายการนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อืม
ถ้าเราชอบอะไรเราจะไปเลย และอย่างนี้ The Face เนี่ยคือเราชอบแล้วเราเป็นแฟนพันธุ์แท้ถามแล้วเราตอบได้หมด
เออ
เราก็รู้สึกว่างั้นเราต้องมาทำตามความใฝ่ฝัน เราชอบเราดูเรารักรายการวันนี้เราก็เลยแบบโอเคมันถึงเวลาแล้วที่เราต้องมา เรามาในแบบรูปแบบพร้อมในเรื่องหุ่น
อืมบอดี้
ในเรื่องความสามารถในเรื่องของประสบการณ์เราก็ต้องมาอันไหนที่มันไม่คนเรามันไม่เต็มที่ร้อยเสมอไปหรอก ก็อาจจะมาเรียนรู้ในรายการนี้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเปิดรับสมัครเมื่อไหร่มาเลยได้ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ขอให้เราได้ทำเต็มที่แค่นั้นพอ
เออ
ใช่
อันนี้มาเอาจะมาเป็นผู้เข้าประกวดจริงจังขายสวยหรือขายขำวันนี้
คือจริงเป็นคนที่สวยและขำด้วย
เออ
แต่ว่าจะเป็นคนที่จริงจังเข้ามาในโหมดจริงจังไม่ใช่คนแบบว่าเฮ้ยเราเข้าไปแล้วเนี่ยจะเล่นอะไรไหมไม่ใช่นะเรารู้ว่าการสร้างมีมเราสร้างแต่เราจะสร้างในมีมที่แบบว่ามันคู่ควรกับรายการเขาไม่ใช่ว่าอยากจะเล่นนู่นเล่นนี่มันไม่ใช่
อ่า อืม
อย่างวันนี้คนคิดว่าจะต้องเอาสินค้าเข้ามาเราจะไม่เอาเพราะเราต้องให้เกียรติรายการเขารายการเขามีสปอนเซอร์หลายๆอย่างเราก็เล่นในสิ่งที่พอได้แล้วก็พูดความในใจถ้าได้เข้าไปจริงๆก็คือต้องทำเต็มที่ทุกแคมเปญอันนี้ว่าไม่มีเวลาเล่นหรอกมันคงเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
last week ไหมวันนี้ last week
เออ
Last week you read my team but today is my turn we would like to pencil and not to play game
เออหลายคนบอกว่าเราแบบมาเอามีมาสร้างตำนานไม่จริงจังทำเป็นเล่นยังไงบอกหน่อย
มาลาที่ตลอด คืออยากจะบอกถ้าเราสร้างมีเราถือสินค้าเข้ามาแล้วเราไม่กลัวอะไรเลย แล้วเราก็จะเล่นบ้าไปกว่านี้
อ่า เออเออ
แต่วันนี้เรามาแล้วรูปแบบว่ามาลาลุคใหม่ผมสั้น
อ่า อ่า
เป็นนางแบบเราเคารพตามกฎทุกอย่างแล้วเราก็พูดให้มัน
โมเดล
relax คือเราอะนั่งดูในรูผ้า
อืม
เราก็บอกว่าเฮ้ยทำไมแบบว่าคนมันดูไม่ relax กันเลย คนแค่พูดว่าสวัสดีค่ะแค่นั้นจบแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่
อ่า
และกรรมการเขาจะสัมผัสอะไรในตัวเราล่ะ
อ่า
การที่เป็น The Face ไม่ใช่นางงามที่จะต้องมาแอบสวยไม่ใช่ The Face คือการที่เป็นตัวของเราเองนั่นแหละ
อ่า ค่ะ
วันนี้เราแสดงการที่เราเป็นตัวของเรา เอาไม่เอาก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่เขาแต่สิ่งที่เราได้เสนอไปคือตัวเราเป็นแบบนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
เป็นไงบ้างมาเจอป้าตือคนใกล้ตัวของเราเลยป้าตือ
เออมีเครียดกังวลไหมกดดันหรือเปล่า
กดดันไหมหรือว่าก็เชิดๆหรือว่ามีการดิวกันมาก่อนหรือเปล่า
คือเมื่อกี้อ่านคอมเมนต์คนคอมเมนต์บอกว่าป้าตือเนี่ย ต้องมาบอกอีนาแล้วเตรียมกันไว้ต้องบอกคนบอ
อืม
อ่า
กว่าอีนาต้องเตรียมไว้ฟังนะ
อ่า
นี่ถามป้าตือตลอดว่าป้าตือใครเป็น mentor
อ่า
เออ
ใครเป็น mentor ป้าตือรายการเขายังไงเนี่ยป้าตือบอกว่าฉันบอกไม่ได้คือเขาเซ็นสัญญาไว้หมดเลย
อืม
ซึ่งป้าตือเป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพอยู่แล้ว ถามอะไรไม่เคยบอกอะไรเกี่ยวกับ The Face ไม่เคยบอกอะไรเลยนะเขาไม่เคยแบบบอกเราแล้วก็คือนานๆทีเจอกับป้าตือด้วย
อืม
ซึ่งอะไรพวกเนี้ยเราเป็นคนรู้อยู่แล้วอะต้องแม่ถามคำถามหนูมาสิ
เออ
หนูก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรลองถามคำถามมาคำถามหนึ่ง
อ่า
อ่ะถามได้เกี่ยว The Face
อะไรคนสงสัยเรื่องฟ้าผ่าในคลิปบุ๊ดบุ๊ดจริงผ่าจริงไหม
เฮ้ยผ่าจริงคนคิดว่าเป็นเอฟเฟกต์อันนี้คือเป็นเป็นจะบอกสถานการณ์คือวันนั้นฝนตกแรงมากแล้วพี่ไรเดอร์มาส่งของให้เราพอดีแล้วพี่ไรเดอร์หนูจ้างเลยนะสองพัน
เออ อืม
ไปล้มตรงนั้นแล้วหนูวิ่งไปตอนแรกก็คิดว่าการจะไปช่วยคนก็เชื่อแล้วแต่เนี้ยฟ้าผ่าจริงๆเปี้ยง
เออ
แล้วคนงงว่าคนบอกว่าเป็นเอฟเฟกต์เราถามเอฟเฟกต์แอปอะไรวะถึงจะเนียนขนาดนี้มันก็ไม่ใช่ไงนึกออกปะ
เออมันเพียงจริง
ใช่แต่ตอนนี้เราทำแล้วคนก็รู้หมดแล้วเราเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่เรื่อยๆ
อ่าอะไรแหละคุณบอกว่าเราเป็นการตลาด marketing ระดับหนึ่งแล้วตอนนี้ยังไง
ไม่หรอกคือเอาตรงๆบ้าทำแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
เออแต่ว่ามันทำไม
ทำมาแต่ก็คือมันก็ทำมาดังบ้างเงียบบ้างก็เป็นตาม step ไป ซึ่งรู้สึกว่ามันเป็นความมันเป็นความคิดของ
อ่า
ของนาราที่แบบว่าชอบทำด้วย
อ่า
สังเกตว่าหนูจะไม่แอบสวยหนูจะหนูจะทำในแบบว่า
แล้วเลิศ
เราชอบอะไรเราทำเลย แล้วมันก็จะประสบความสำเร็จเราอิงจากสถานการณ์จริงไม่ว่าจะเป็นรถล้มคนไปช่วยสิ่งที่คนจะไปช่วยคืออะไรถ่ายคลิปต้องอยากดูผมเมียทะเลาะกันก็ถ่ายคลิปอะไรก็ถ่ายคลิปเป็นการอิงจากสถานการณ์จริงแค่นั้นเองคนมันก็ชอบแล้ว
อ่า อ่าโอเคสุดท้ายนี้ฝากถึง
อืม
The Face หน่อยวันนี้
ก็ฝากด้วยสำหรับ The Face นะครับวันนี้นะเข้าไม่เข้าไม่รู้ไม่เป็นไรไม่รู้เขาต้องการตอบโจทย์แบบไหนแต่เขาบอกว่ามันเป็นอะไรใหม่หมดแล้วว่า
อ่า
ถ้าเราได้เข้าไปเราก็จะทำให้เต็มที่ฝากทุกคนดูรายการ The Face ด้วยถ้าวันนี้ไม่เข้ามาในเป็น ผู้ฐานะผู้แข่งขันก็อาจจะเข้ามาในเป็นฐานะสปอนเซอร์
เอ้ยแบบใหม่
เข้าใจปะเออเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยแล้วก็สุดท้ายก็คือช่วงนี้สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีก็อยากจะบอกว่าให้ทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้หนูด้วยแค่นั้นพอนะคะ
ปึ้ง
อ่าขออัปเดตเข้าเรื่องซีเรียสนิดนึงไงบ้างยอดเยอะที่มีการใช้หนี้ไปแล้วตอนนี้
อ๋อ คือการใช้หนี้เนี่ยเราจะใช้หนี้เดือนละหนึ่งล้านสี่แสนตลอดทุกเดือนมีไม่มีก็ต้องหนึ่งล้านสี่แสนบาทเราตั้งเป้าหมายแล้วว่าสองปีจะต้องให้หมดหนี้
อืม ค่ะ
เราต้องขอขอบคุณเจ้าหนี้ทุกคนของเราที่แบบรอได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะบอกตรงว่าเราออกมาเนี่ยจริงๆอ่ะเราอ่ะพยายามใช้หนี้ทุกวันเลยไม่มีวันไหนที่จะหยุดเงินใช้หนี้ถามว่ากินของดีๆไหมกินเที่ยวไหมเที่ยวเพราะว่ามันเป็นการชาร์จแบตให้กับหนูอย่างสมมติหนูหาได้เวลาเดือนเนี่ยพูดตรงๆเลยนะหนูให้ใช้หนี้เลยเจ็ดแสนสามแสนหนูเก็บ เพราะหนูกลัววันหนึ่งหนูจะต้องมาเดือดร้อนหรือไม่เวลาเราทำคลิปทำอะไรเรามีต้นทุนอยู่แล้วถ้าเราใช้หนี้หมดเลยอ่ะเราไม่มีต้นทุนแล้วเราไม่สามารถไปต่อได้การอยู่จุดตรงนี้คืออะไรคือเราต้องทำกระแสเราไม่มีกระแสคือหมดใครจะมาจ้างงานเราไม่มีนะเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องใช้เงินตรงเนี้ยเก็บไว้วางแผน ทำแบรนด์ทำสินค้าอะไรเท่านั้นแหละขอให้มันจบแล้วเราก็จะมีเงินไปก้อนเพื่อจะไปใช้หนี้ทุกคนต่อไปก็ขอขอบคุณเจ้าหนี้ทุกคนใช้เดือนละหนึ่งล้านสี่แสนตลอดมากกว่านี้อนาคตมีแน่นอนเพราะหนูต้องการให้หมดไวสองปีเราไม่อยากมันหรือยื้อว่าโอ้ยเดือนนี้ใช้หนี้แล้วเดือนนี้ใช้บางเดือนมันหาไม่ได้มันเหนื่อยจริงๆนะแม่บางทีต้องไปขายไตอ่ะอยากจะไปขายไตจริงๆเราคือทำยังไงดีว่าต้องใช้หนี้อ่ะแต่รู้สึกว่าเออไม่เป็นไรเริ่มใหม่แค่นั้นเอง
อืม อ่า
อืม
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนารา
แล้วก็สุดท้ายฝากด้วยสำหรับ The Face เนาะให้ทุกคนมาดูกันแล้วก็สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคืออะไรรู้ป่ะ
เออ มาพูดมาเลย
กูต้าจิตซูแล้วก็เราผิวกระจ่างใสเรียบดีออร่าใครอยากผิวกระจ่างใสต้องกูต้าจิตซูค่ะกูต้าจิตซูกูตาย